เทศบาลนครสงขลาวันนี้นะคะก็มีการประชุมคณะทำงานศูนย์ประสานงานควบคุมโรคติดเชื้อโควิด -19 นะคะเพื่อที่จะเตรียมพร้อมและก็รับมือกับสถานการณ์ของโรค โดยนายสรัญ บิลพัฒน์นายกเทศมนตรีเทศบาลนครสงขลาค่ะวันนี้เป็นประธานในการประชุมคณะทำงานประสานงานควบคุมโรคติดเชื้อโควิด -19 ค่ะโดยมีนายนิคมจันพุ่มนายอัมพลธรรมปาโลนางสาวสุภารัตน์บุญสม แล้วก็นายภูมิรินทร์ทิพมณีรองนายกเทศมนตรีนครสงขลานะคะและก็เจ้าที่จากสำนักกองต่างๆเข้าร่วมประชุมหารือในการวางแนวทางการปฏิบัติงานค่ะเพื่อให้การดำเนินงานแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เป็นไปอย่างรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพ ซึ่งสำหรับศูนย์ประสานงานควบคุมโรคติดเชื้อโควิด -19 ของเทศบาลนครสงขลานะคะที่ได้มีการเตรียมจะจัดตั้งขึ้นค่ะอยู่ที่บริเวณอาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กชุมชนท่าสะอ้านค่ะโดยจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์ในการช่วยเหลือสนับสนุนระงับยับยั้งป้องกันและก็บริหารจัดการผู้ป่วยกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงและผู้ที่เกี่ยวข้องให้เข้ารับการรักษาดูแลและก็ส่งต่ออย่างถูกต้องตามมาตรการของระบบสาธารณสุข พร้อมทั้งมีการจัดทำระบบและก็รวบรวมสถิติข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงให้ได้มีข้อมูลที่ชัดเจนสามารถรายงานผลและก็วิเคราะห์การดำเนินงานในลำดับถัดไปได้ค่ะรวมไปถึงการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิด -19 ด้วยและก็จะเป็นจุดในการรับบริจาคสิ่งของตามความจำเป็นต่างๆนะคะเพื่อนำมาบรรเทาความเดือดร้อนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลบ่อยางด้วยและที่สำคัญศูนย์นี้นะคะจะเป็นศูนย์ที่รายงานผลสถานการณ์ประจำวันค่ะเพื่อสร้างความเข้าใจนะคะให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครสงขลาค่ะเพื่อจะได้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัยและก็ห่างไกลจากการระบาดของโรคโควิด -19 นะคะที่กำลังคุกคามอยู่ในขณะนี้ค่ะ